สวัสดีครับผม เพิ่งกลับมาจากข้างนอกเลยค่ะ ไปทำงานมาค่ะ งานอะไรนะ <laughs> งานอะไรนะ เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นในอนาคตค่ะ งานอะไรเนาะ <laughs> ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ <laughs> เป็นงานพูดคุยปกติค่ะ เป็นนั่งสัมภาษณ์ปกตินะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนตื่นเต้นอะไรคะ แต่ว่าเมื่อเช้าที่ไปก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าทุกคนไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิด <laughs> เสาร์หน้าจะได้เจอกันแล้ว ใช่แล้วครับ ยังไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ <laughs> ตารางซ้อมน่าจะมาเริ่มพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มกลับไปซ้อมแล้ว เพราะว่าเราความจริงเราเตรียมได้ทุกอย่างครบแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วค่ะ รอบนี้ก็เลยซ้อมน้อยกว่าแต่ก่อน เพราะว่ามันได้ทุกอย่างไปครบแล้ว อันนี้ก็รอพรุ่งนี้ก็จะเริ่มกลับไปซ้อมทุกอย่างนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เฮ้ย จะได้เจอกันแล้วนะ ใช่ <laughs> แอบกังวลเหมือนกันนะเนี่ย แบบว่ากลัวทำไม่ดีค่ะ แต่ว่าก็ตั้งใจแหละ แต่ว่าก็กลัวทำไม่ดีเฉยๆค่ะ กลัวแบบไม่กลัวทำได้ไม่เท่ากับที่หวัง เขาเรียกอะไรอะแบบเราอยากทำให้มันดีใช่ป่ะ แต่ว่ากลัวแบบเผลอทำออกมาได้ไม่เท่ากับที่คิด ก็จะผิดหวัง เมื่อไหร่จะหยุดน่ารักคะช่วงนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยค่ะ เลยไม่ค่อยได้มาหา ช่วงนี้ไม่น่ารักเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกเองด้วยว่าตัวเองไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ช่วงนี้ ไม่ได้หมายถึงแบบภายนอกนะ แต่ว่าหมายถึงข้างในรู้สึกว่าไม่ค่อยน่ารัก <laughs> ก็เลยไม่ได้มาหานะคะ ตอนนี้ออกไปข้างนอกมา ก็เลยบอกแม่ว่า เอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์ ตอนที่แม่ขับรถถึงหน้าบ้านแล้วก็ เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์หน่อยดีกว่า แม่ก็บอกว่าไปเลยขึ้นไปเลยแม่ไล่เลยนะคะ แม่บอกว่าไปเลยเพราะว่าแม่จะทำความสะอาดข้างล่าง แม่ก็เลยไล่ให้ขึ้นมาอยู่ข้างบน ก็น่ารักทุกวันนะ ไม่ ยช่วงนี้ยิ้มน้อย ช่วงนี้คิดเยอะ มีเรื่องให้คิดเยอะมากเลยค่ะ อะไรก็ไม่รู้ ก็เลยยิ้มน้อยมากเลยค่ะ ขอกอดหน่อย ไม่ให้กอด <laughs> ให้กอดแล้ว งอแงปะ ช่วงนี้งอแงอะ ช่วงนี้ดื้ออะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ช่วงนี้ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นเด็กไม่ค่อยดี <laughs> กอดตัวเองเยอะๆ แต่ไม่ได้เศร้านะ ไม่ได้เป็นไรเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะเป็นห่วงว่าแบบ เอ้ยน้องเศร้าหรือเปล่า ไม่ได้เศร้าแต่ว่ามันเป็นแค่บางช่วงแหละค่ะ ที่แบบว่ารู้สึกอยากงอแง อยากเป็นเด็กดื้อเฉยๆ ก็จะเป็นช่วงนี้แหละ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะคะ แต่ว่าเพราะไม่ได้แบบว่า ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะก็มีเรียน แล้วก็กำลังจะเยอะแล้วในช่วงอาทิตย์ที่เนี่ย ในช่วงอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มทุกอย่างก็จะเริ่มเยอะเข้ามา แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่เยอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรด้วย ขึ้น theater ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นนะคะ สนุกดี แต่อาจจะเป็นช่วงอารมณ์แบบอยากดื้อเฉยๆ อารมณ์ อย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย นั่นแหละ แต่เดี๋ยวก็จะ happy ค่ะ เดี๋ยวก็กลับมา happy เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ช่วงอาทิตย์หน้าก็จะมีซ้อมชลาลัย แล้วก็มีสอบของมหาลัยด้วยเป็น pre-test นะคะ ก็ตารางก็จะชนกันยับยุยี่ไปหมดเลยค่ะ ระหว่างซ้อมแฟนมีตกับเรียนกับสอบนะคะ ก็จะชนกันไปหมด แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่มันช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 นไปหมดเลยตอนนี้นะคะ ก็ค่อยๆคิดว่าคงค่อยๆแบบแก้ๆไป ค่อยๆทำไปทีละวัน <laughs> เพราะว่ายังไม่อยากแก้หมดขี้เกียจ